ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ซูมิเลน่าแข้งโต๊ะเล็กอิเหนา ขอโทษแฟนบอลไทยกรณีชูนิ้วกลางให้ อิวาน ซูมิเลน่านักฟุตซอลทีมชาติอินโดนีเซีย ขอโทษกองเชียร์ชาวไทยที่ชูนิ้วกลางให้ ยอมรับควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ พร้อมอวยโต๊ะเล็กไทยเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียน ควันหลงจากเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 ระหว่างทีมชาติไทยที่เอาชนะจุดโทษอินโดนีเซีย 7-5 หลังเสมอกันในเวลา 2-2 พร้อมกับส่งให้ทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์สมัยที่ 16 แต่ทว่ามีจังหวะท้ายเกมอิวาน ซูมิเลน่านักฟุตซอลหมายเลข 10 ของทีมชาติอินโดนีเซีย ได้ถูกใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป ก่อนที่จะเดินเข้าอุโมงค์ไปด้วยอารมณ์ไม่พอใจ ก่อนจะชูนิ้วกลางและแลบลิ้นให้กับแฟนบอลไทยในสนาม ล่าสุดอิวาน ซูมิเลน่านักฟุตซอลทีมชาติอินโดนีเซีย ไปชูนิ้วกลางให้กับกองเชียร์ไทยหลังจากที่โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม ได้ออกมากล่าวขอโทษกับการกระทำของตัวเอง ว่าผมขอโทษแฟนฟุตซอลชาวไทยที่กระทำการไม่เหมาะสม ผมรู้ว่ามันไม่ควรทำแต่ตอนนั้นผมไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เรื่องนี้จะเป็นบทเรียนของผมและผมจะแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น เกมรอบชิงชนะเลิศกับทีมชาติไทยเป็นเกมที่ดีที่สุดในชีวิตของผม เราสู้กับเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้อย่างสูสี แต่สุดท้ายผลการแข่งขันก็ไม่เป็นอย่างที่หวัง ผมขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์ได้อีกสมัย ส่วนพวกเราอินโดนีเซียจะกลับไปพัฒนาตัวเอง และจะกลับมาสู้ใหม่อีกครั้งในอนาคต ซูมิเลน่ากล่าวปิดท้าย